ในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม เป็นช่วงเวลาที่คนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่มีลูกกำลังอยู่ในรอยต่อของช่วงชั้นการศึกษา ต่างมองหาสถานศึกษาที่มีชื่อเสียง เพื่อให้บุตรหลานของตนเองนั้นได้เข้าเรียน ซึ่งที่ผ่านมานอกจากการแข่งขันด้วยการวัดความรู้ของเด็กๆแล้ว จะพบว่ามีกระแสข่าวเรื่องของการจ่ายเงินเพื่อซื้อที่นั่งเรียนให้กับบุตรหลาน ปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ นายปรีชายาศรีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวถึงการดำเนินการของปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีจะเป็นช่วงที่โรงเรียนเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาทุกแห่งโรงเรียนที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นเป้าหมายแรกของพ่อแม่ผู้ปกครองจึงทำให้เกิดมีการแข่งขันกันสูงผลที่ตามมาก็คืออาจก่อให้เกิดการทุจริตหรือเรียกรับสินบนเพื่อซื้อที่เรียนให้แก่บุตรหลานในปกครองของตนเอง ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยจึงได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบกวดขันเรื่องนี้อย่างเข้มงวด
ดังนั้นคือเรื่องของรับนักเรียนเนี่ยเป็นนโยบายจาก ทางส่วนกลางหรือทางผู้บริหารเนี่ยที่ต้องให้ทางสำนักงานปปช.จังหวัดเนี่ยเข้าไปกำกับติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับนักเรียนว่ามีการรับนักเรียนเป็นไปตามเงื่อนไขของสวทหรือไม่ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเรื่องของเงินแป๊ะเจี๊ยะหรือเรื่องรับสินบน เพื่อเปิดโอกาสให้กับบุตรหลานของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้ามามีโอกาสในสถานที่ศึกษาที่มีชื่อเสียงนะครับ
นอกจากจะตรวจสอบเรื่องของการจ่ายเงินสินบนหรือแป๊ะเจี๊ยะในการซื้อที่นั่งเรียนให้กับเด็กนักเรียนแล้ว ทางปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยยังได้ตรวจสอบเกี่ยวกับงบประมาณอาหารกลางวันรวมถึงการจัดซื้อนมโรงเรียนของนักเรียนในแต่ละโรงเรียนว่าราคาและคุณภาพนั้นเป็นไปตามรายละเอียดที่กำหนดไว้หรือไม่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไปทางผู้บุคลากรทางการศึกษาผู้บริหารทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันว่านอกจากเรื่องของการรับนักเรียนแล้วเนี่ยปปช.ยังทำการตรวจสอบกำกับติดตามเรื่องของอาหารกลางวันและนมโรงเรียนด้วยโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นของเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างไม่มีให้ตรวจสอบ สองเรื่องของการทำอาหารไม่ตรงปกที่กำหนดไว้ สามเรื่องการตรวจสอบใบสั่งซื้อสั่งจ้างทั้งหลายแหล่ปรากฏว่ามีการทำอาหารนอกเหนือจากที่ซื้อวัตถุดิบเข้ามาก็เป็นต้น ในปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีการจัดส่งโรงเรียนเนี่ยไม่ตรงตามเวลา เรื่องของการจัดเก็บเรื่องของความเย็นอุณหภูมิของของนมเนี่ยในถังจัดเก็บเนี่ยไม่เพียงพอทำให้นมบูดเป็นต้นลักษณะแบบนี้ได้ให้ข้อแนะนำไปกับทางผู้ประกอบการรวมถึงทางคุณครูและก็ทางอบต.เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปีนี้ปปช.เองก็จะกำกับติดตามเช่นเดียวกันครับ
ทั้งนี้การทุจริตที่เริ่มต้นปลูกฝังให้เด็กเห็นในภาคของการศึกษาอาจนำมาซึ่งความคิดที่ผิดๆและเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังค่านิยมในการทุจริตให้เด็กได้เห็นซึ่งอาจทำให้เด็กมองเรื่องการทุจริตเป็นเพียงเรื่องธรรมดาและอาจทำให้ส่งผลเสียกับประเทศชาติบ้านเมืองในระยะยาวได้ในอนาคต สหบดีอริยพลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน